อ่ะเดี๋ยว มาดูโครงสร้างกันแล้วถอดเปลือกให้ดูเห็นว่าโอ้โหมันยึบมาก มันยึบมากนะครับ การที่บ้านเราเล่นระดับขนาดนี้นะ หนีไม่พ้น คานต้องเยอะนะ มันจะไปแบบ เอาพื้นไปเกาะเฉยๆเนี่ยมันทำได้ไหมมันก็ มันก็ทำได้แต่มันทำยากมันทำยาก เสาคานพื้นนะมันจะง่ายที่สุดแล้วนะทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเอา ถ้าเอาพื้นเฉยๆมันก็จะออกแนว post tension และหรือว่า พื้นที่เป็น flat slab ที่มันอยู่ชั้นสองแล้วอันนี้มันทำยากมันต้องใช้ ผู้รับเหมาที่มีมีมีความรู้มีความเข้าใจระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่ว่าไปไปเกาะเฉยๆแล้วแบบ มีอย่างตัวคอนโดอันนึงที่แบบ เอาพื้นไปเกาะ กับเสาน้อยๆเนี่ยแถวแถว ปริมณฑลนะครับสุดท้ายแล้วมันก็ร่วงลงมาหมดนะอันนี้ต้องระวังนะครับ อ่ะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยแค่ให้ดู เฉียงเฉียงจากตัวบ้านไปเฉยๆนะครับ ตรงนี้ทำไมต้องมีคาน เพราะว่าต้องก่อผนังขึ้นไปนะครับนี่ก่อผนังขึ้นไปให้หน้าบ้านมันปิดให้เหมือนในรูปนะครับไอ้ตรงนี้ต้องมีคานก็ต้องก่อขึ้นไปเพราะว่าเป็น ที่จอดรถนะครับ ไอ้แถวๆนี้ก็ต้องมีผนังก่อขึ้นไปอีกนะครับ เกิดคานยื่น นะนี่คานยื่นหลายตัวเลยนะนี่ก็คานยื่นนะครับ มันยื่นออกมาระดับเมตรหนึ่งเนี่ยโอเคนะ มาดูคานคอดินก่อน ให้เห็นว่าตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับจะได้ไม่หลงทิศนะตั้งใจเอาโผล่มันขึ้นมานะครับเดี๋ยวมองไปไอ้ตรงนี้มันตรงไหนอะไรมันตรงไหนนะอันนี้คือลานจอดรถเล็งลานจอดรถเอาไว้นะครับอย่างนี้นะดูรูปนี้ดูรูปลานจอดรถก่อน ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่าลานจอดรถอยู่ตรงนี้นะเนี่ยอ่าดูก่อนลานจอดรถตรงนี้นะนี่ลานจอดรถตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูแปลนเมื่อกี้นะที่เราถอดเปลือกมันออกไปก่อนแล้วนะจะได้เห็นเสากับคานว่าบ้านระดับขนาดเนี้ยนะมันเสาคานมันเยอะขนาดไหนนะ คนอื่นอาจจะทำน้อยกว่านี้ก็ได้นะมันก็แล้วแต่วิศวกรผู้ออกแบบนะว่าว่าคิดแบบไหนพอเอาแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยไปให้สถาปนิกอีกคนนึงจัดให้ดูใหม่มันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับ ระดับจะเปลี่ยนไปหรือว่าให้มันน้อยลงคานมันน้อยลงนะอันนี้ก็เป็นความคิดของช่างโรจน์เองครับที่ได้จากแปลนของพี่วิวัฒน์มา เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ให้เห็นนะอ่ะจะเห็นว่าเนี่ยเกิดคานยื่นตรงนี้นะครับ คานยื่นนี้เป็นรับ ตีนบันไดนะครับรับตีนบันไดนะเดี๋ยวตีนบันไดมันจะขึ้นบันไดมันจะขึ้นไปทางนี้แล้วมันจะมีคานยื่นที่ระดับ ชั้นหนึ่งนะครับคานยื่นตรงนี้ นี่ก็รับตีนบันไดนะครับรับตีนบันไดเดี๋ยวบันไดขึ้นไปทางนี้นะครับแถวๆนี้ก็จะเป็นผนังก่อเฉยๆไอ้ตรงนี้ก็รับผนังก่อเฉยๆเลยนะไอ้แถวนี้ห้องน้ำกับบันไดอ่ะห้องตรงนี้บันไดนี่ห้องน้ำนะครับ เสาโผล่มาแล้วมันไม่ก้าวแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เว้ย อ๋อตรงนี้มันทับกันอยู่ตรงนี้มันมีเสาหนึ่งสิบสี่เสานะครับนี่นะสิบสี่เสาพอมองแปลนแล้วนะสิบสี่เสานะครับ ไอ้ตรงนี้ มันอาจที่จะพาดมายาวนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีฐานก็ได้นะแต่นี้ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ พอมันพาดตรงนี้ก็ต้องเป็นคานพาดยาวมาแล้วตรงนี้เป็นคานพาดยาวยื่นออกมาตรงนี้นะครับ ฐานมันก็จะหายไปสองฐานมันก็เป็นไปได้นะตอนนี้คือช่างโรจน์วางไปแล้วนะก็แก้ไม่ทันแล้ว บอกไอเดียเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าไปทำอาจจะอย่างนี้ ทำคานยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ นี่คานยื่นออกมานี้ครับตัดฐานรากนี้ออกนะครับแล้วก็จะเป็นคานยื่นออกมาอย่างนี้เพื่อรับห้องน้ำด้วยรับบันไดด้วยนะ ห้องน้ำมันมีผนังมีพื้นมันต้องใส่คานอยู่แล้วนะ เราก็สามารถที่จะลดฐานออกไปได้สองฐานนะครับทำได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคานรับบันไดเหมือนกันนะครับ เพื่อขึ้นชั้นสองอันนี้คือแปลนคานชั้นหนึ่งนะ อ่าตรงนี้เป็นชานพักนะครับมีอะไรอีก ตรงนี้เป็นห้องน้ำ คานยื่นสองตัวนี่คือรับ หัวบันไดกับระเบียง ตัดคานนี้ออกได้อีกอ่าถ้าเราเป็นพื้นยื่นออกมาหนึ่งเมตรทำได้นะครับแล้วก็แต่ว่าคานตรงนี้ต้องมีเอาไว้นะเพื่อรับหัวบันไดนะครับตอนนี้มีอะไรที่จะอธิบายอีกไหมอ่าตรงนี้นะครับทำไมมีคานเบิ้ลสองตัวนะตรงนี้คือ คานที่รับผนังหน้าบ้านนะครับเพราะว่า เรามีมุกมีชานมีระเบียงออกมาบันไดขึ้นมาตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ มันเป็นหลังคาที่มันเป็นยุบเข้าไปนะครับเพื่อให้โชว์เห็นว่ามีฝ้าสูงๆข้างบนเป็นคล้ายๆกับโครงหลังคาอย่างเงี้ยตามด้านหน้านะครับมันก็เลยถูกดันเข้าไปนิดนึงพอดันเข้าไปมันมีก่อผนังสูงก่อผนังสูงก็ต้องมีคานข้างล่างนะครับเห็นว่าคานเยอะเสาเยอะนะ มาระดับ คานชั้นสองนะครับเราขึ้นบันไดจากตรงนี้ใช่ไหมนะตรงนี้มีบันไดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นห้องนอนชั้นสองนะครับไอ้ข้างบนเนี้ยนะครับเราอาจจะทำเป็นผนังเป็นโครงสร้างเหล็กก็ได้นะแต่ว่าคานตัวนี้ คานตัวนี้นะครับคานตัวนี้กับคานตัวนี้ ควรจะเป็นคานคอนกรีตนะคานคอนกรีตเพื่อจะรับผนังถูกไหม อ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นคอนกรีตนะครับ รับผนังด้วยนะมันก็ ไล่ๆขึ้นมาไอ้ข้างหน้านี้ชุดสีเอาใหม่อีกสีหนึ่งชุดสีเขียวตรงนี้แถวๆนี้อาจจะเป็นพิจารณาเป็นโครงสร้างเหล็กก็ได้นะครับเราก็มาฝากคานฝาก เสาเอาไว้อ่ะเออ ตัวนี้ อ่าเห็นไหมตรงนี้ที่มันเป็นมุกหน้าบ้านชั้นสองตัวนี้ที่เป็นระเบียงนะครับตัวนี้ที่เป็นระเบียงตัวนี้ระเบียงใช่ไหมอ่าถูกดันเข้ามาครับตรงนี้เป็นมีรับผนังมันก็เลยมีคานขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อก่อผนังขึ้นไปนะเห็นไหมแถวแถวนี้นะครับเป็นห้องแต่งตัวอาจจะทำเป็นมีคานอีกตัวหนึ่ง มันประมาณไหน นะแถวนี้นะครับ เอามาอีกสีหนึ่งเอาสีสีม่วงแถวๆเนี้ยอาจจะต้องมีคานอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผนังก่อนะหรือถ้าเป็นแบบ ผนังเบา ที่ บางบ้านอาจจะใช้เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ เพื่อมาบิวมาเป็น อะไรอ่ะ เฟอร์นิเจอร์ไม้อ่ะอ่าแล้วก็ใช้ ประกอบมาเป็นตู้เลยนะข้างในเดินเข้าไปตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องใส่คานแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นห้องแอร์เก็บรองท้องรองเท้าติดแอร์ด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าเสื้อฟุตบอลราคาแพงๆอะไรเงี้ยติดแอร์แล้วต้องทำเป็นผนังก่อนะครับหรือว่าใช้เป็นถ้าไม่ทำคานไม่อยากมีคานก็อาจจะเป็นพวก บานอลูมิเนียมนะครับบานกระจกอะไรเงี้ยทำได้นะครับ อันนี้มองเฉียงๆไปก็เห็นว่าโอ้คานเยอะแยะเลยอันนี้ชั้นสองนะอันนี้ชั้นสองนะครับอันนี้ชั้นสามนะครับ ที่บอกว่าพิจารณาเป็นโครงสร้างเหล็กก็ได้นะแถวนี้นะครับสีเขียวเมื่อกี้ตรงนี้ที่ระบายไว้ให้คือตรงนี้แถวๆนี้ไอเนี่ย ซึ่งคอนโดสมัยใหม่ที่สูงสี่เมตรนะครับก็จะเห็นว่าเขาขายกันเนี่ยมันมีชั้นสองนะพวกนั้นอ่ะจะใช้ต่อเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับตั้งเสาอะไรขึ้นมาจาก พื้นห้องนะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นชั้นสองมีห้องน้ำข้างบนมีห้องนอนข้างบนนะครับ ใต้ชั้นสองก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องนึง ข้างบนอ่ะข้างบนบางทีมีห้องน้ำไหมอ่ะมันมันก็มีบ้างบางบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีแต่จะเป็นห้องนอนข้างบนข้างล่างก็จะมีห้องน้ำมีห้องครัว อาจจะมีห้องนอนด้วยนะครับชั้นล่างมีห้องรับแขกเข้าไปอารมณ์ก็เหมือนบ้านสองชั้น เหมือนทาวน์เฮาส์อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสมัยใหม่เนี่ยเขาขายแบบนั้นนะ อันนี้คานหลังคานะครับซึ่งที่บอกไปว่าแถวแถวนี้นะต้องมีคานแถวแถวนี้รัดรอบอย่างเงี้ยมันควรจะมีนะครับรอบไหมตรงนี้มันยังไม่รอบมันก็ต้องมีตรงนี้เข้าไปอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้ว ถ้ามันไม่มีเลย มันจะไม่เกิดมันจะบ้านมันจะโยกเยกโยกเยกนะครับเพราะว่ามันดูแบบดันดันหุบๆเข้าไปนะครับแล้วคานหลังคาเนี่ยมันช่างโรจน์ที่ใส่ไปแบบนี้เพราะว่าสันหลังคาเราอยู่ แนวนี้นะครับ มันมันต้องอยู่ตรงกลาง ตรงกลางที่ระหว่างแปดเมตรมันจะอยู่สี่เมตรตรงนี้มันสามเมตรแล้วมันก็จะเกิด ดั้งของหลังคาขึ้นไปงั้นคานตัวยาวๆเนี่ยถ้าเราไม่มีนะครับอาจจะเป็นพวกโครงสร้างเหล็กมายึดที่หัวเสานะวางที่หัวเสาเพื่อรับโครงหลังคาก็ได้นะก็ได้นะครับ อันนี้ก็เลยดูเป็น ว่าง่ายๆไปก่อนนะครับ เป็นคานคอนกรีตไปเสาคอนกรีตไปนะครับ มุกหน้าบ้านตรงนี้นะครับ คานตัวนี้ที่มันยุบเข้ามาเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่า เพื่อมารับแถวๆนี้นะถ้ามันถูกดันไปแถวๆนี้มันจะเป็นคานที่มันไปโชว์หน้าบ้านซึ่งตรงเนี้ยข้างล่างมันเนี่ย มันจะเป็นช่องว่างโป่งขึ้นมานะครับ พื้นทะลุขึ้นไปหลังคาเลยนะไม่มีอะไรมาขวางนะครับ คานหน้าบ้านตรงนี้มันเลยถูกดันเข้ามานะแถวๆเนี้ยนะครับคานบันไดนะ <laughs> โอ้โห สนุกละนะเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับมีที่ตีนบันไดระดับหนึ่งนะ ขึ้นมาหัวบันไดตรงนี้เข้าไปตรงนี้นะครับเข้าในบ้าน พอขึ้นชั้นสองมีที่นี้ขึ้นชั้นสามขึ้นมีนี่นะครับข้างล่างเดินมาจากโรงรถนะครับลงจากลานจอดรถนะครับขึ้นมาเพื่อเข้าครัวนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ก่อผนังทำคีบลงมาก็ได้นะครับเทคีบเทเป็นแบบเป็นคีบลงมาปิดอ่ะที่พื้นอ่ะนะก็ทำได้นะแถวๆนี้เหมือนกันแล้วก็ทำหล่อคีบลงมา มาแขวนกับคานข้างบนนี่นะครับ แต่อย่างน้อยคานหัวบันไดแถวๆนี้ควรจะมีนะมันจะทำไงให้มันยื่นออกมา มันก็ต้องเป็นบันไดที่ไปฝากแถวๆนี้นะครับไอ้นี่ก็ไปฝากตรงนี้นะมันก็ ต้องให้วิศวกรดูนะไม่งั้น มันจะดูบิดบิดเบี้ยวๆนะครับ มีอะไรอีก อ่า ตรงนี้อ่าบันไดที่ขึ้นชั้นสองนะครับมันจะเป็นคานยื่น ออกมาจากคานอีกทีนะพื้นเราอาจจะทำเป็นแผ่นสำเร็จอ้าวแล้วแต่นะครับแผ่นสำเร็จวางทางนี้ก็ได้วางทางนี้ก็ได้ก็แล้วแต่วิศวกรจะออกแบบนะแต่ตอนนี้ ผมทำเอาไว้ให้นี่มันเป็นพื้นเทในที่ไปก่อนนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะเห็นไหมตรงนี้นะครับช่างโรจน์จะมีคำเตือนไว้ตลอดนะมันเป็น เพียงเพื่อการศึกษานะมันไม่สามารถเอาไปก่อสร้างได้นะครับอย่าเอาไปก่อสร้างเองนะ ถ้าอยู่ของบ้านพอมาดูคลิปนี้มาดูตัวอย่างแบบนี้แล้วครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเราอย่างอยากได้บ้านเล่นระดับ แบบนี้อยู่ไหมนะ ถ้าอยากได้ต้องไปไปคุยกันดีๆนะว่าหืมเนี่ย คานขนาดนี้นี่สร้างบ้านได้สองหลังนะเสาขนาดนี้สร้างบ้านได้สองหลังนะเนี่ย พอที่ขึ้นชั้นสองกับชั้นสามนะครับ ตรงนี้นะนี่เห็นไหม ซับซ้อนพอสมควรนะครับ ความสูงที่อยู่ตรงนี้มันก็ต้องมี อย่างน้อยอ่ะ สองเมตร ยี่สิบถึงสองเมตรห้าสิบนะ เพื่อที่จะ ทำห้องอีกห้องหนึ่ง งั้นโวลุ่มตรงนี้มันจะกลายเป็นแบบ ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลยนะ ไปดูดีๆนะครับ ส่องหลังบ้านดูบ้างนะเห็นไหมเจอระเบียงนะครับระเบียงที่ขึ้นชั้นสองนะครับ มาดูข้างๆนะอันนี้ระเบียงนี้นะครับ ถ้าไปเจอไปเจอสามที่เก่งๆกว่าช่างโรจน์อาจจะได้ โครงสร้างที่มันไม่ซับซ้อนขนาดนี้นะอันนี้ช่างโรจน์คิดเอาเองนะจากกระดาษแผ่นเดียวนะครับ <laughs> มันก็เลยดูเยอะๆหน่อยนะ อ่ะที่บอกว่าตรงเนี้ยเอาออกได้นะฐานรากตรงนี้กับตรงนี้นะครับแถวๆเนี้ยแถวๆที่มันอยู่แถวๆเนี้ย เนี่ยตัวเนี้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 ย ตัวนี้เอาออกได้แต่ต้อง ทำคานเพิ่ม ตรงนี้นะครับ เพื่อ คานพาดยาวตัวหนึ่งและเอาคานตัวนี้มาฝาก เพื่อรับบันได ใส่ลานจอดรถเข้าไปก็จะเห็นว่าจะได้ไม่หลงทิศนะครับ ด้านด้านหน้าบ้านนะ แถวๆนี้นะครับเนี่ย ถ้าเราอยากได้หน้าตาที่มันเหมือนกับ หนาๆหน่อยเท่ากับหัวคานนะ อาจจะทำเป็นคีบหล่อลงมานะครับถ้าเป็นพื้นยื่นเนี่ยพื้นถ้าพื้นยื่นแถวๆนี้มันมีคานมันเจอคานตัวนี้อยู่แล้วนะครับคานนี้ต้องมี เพื่อมารับบันได นะครับ ตัวเนี้ย ตรงนี้นะครับ เพื่อรับบันไดนะ อ่ะ พื้นยื่นออกมาก็เทคีบออกมาแถวๆนี้นะครับ ปิดเอาไว้ เอาเทปิดตรงไว้ตรงนี้อีกนะครับ ถ้าเป็นพื้นยื่นนะ ไม่ต้องทำคานออกมานะ อันนี้ด้านไหนเอ่ย ด้านหลังบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่อยู่ชั้นหนึ่งนะ อ่ะ คานตรงนี้มีสองระดับเห็นไหม ไอ้ตรงนี้คือที่บวก สาม เอ่อ จุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม อันนี้ที่บวก หนึ่งจุดห้าศูนย์ ไอ้นี่บวกมาอีก เอ่อ เมตรห้าสิบใช่ไหม สี่จุดห้าศูนย์มั้ง เสามันเก้าไหม มันไม่เก้าหรอกนะครับ มันเอาต้นนี้ออกได้ไหม มัน มันเอาออกไม่ได้นะ เพราะโครงหลังคาเราจะใหญ่นะ เพราะงั้นโครงหลังคาเราแพงนะครับ โครงสร้างคอนกรีตจะถูกกว่าโครงสร้างเหล็กนะ งั้นอะไรที่มันขึ้นเป็นคอนกรีตไปได้ก่อนเนี่ยนะครับ ช้าหน่อยนะ แต่มันถูกกว่า ไม่งั้นถ้าเกิดเราอยากไปพาดโครงหลังคาที่มันแปดเมตรเนี่ย โอ้ย หนัก หนัก มันจะแพงเลยแหละ แต่ฟังก์ชันแบบเนี้ยมันมีผนังมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่เสาไปเถอะ เอาผนังไปกบ เสามันได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเราหันหน้าไปเจอห้องนอนสองนะครับ อ่ะ ใส่คานหลังคาเข้าไปนะ อ่ะ ใส่พื้นหน่อยให้เห็นระดับนะครับ อ่ะ ห้องน้ำเห็นไหม ตรงนี้มีห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำสองตรงนี้นะครับ เอ้ย ห้องน้ำหนึ่ง ห้องน้ำสอง ห้องน้ำสอง ห้องน้ำหนึ่งอยู่ข้างล่างนี้ อันนี้มองจากลานจอดรถเข้าไปนะครับ มันถูกบังคับด้วยความสูง ที่จอดรถตรงนี้นะครับ อาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะ มันเลยทำให้ครัวเนี่ย มันกดลงมาก็ไม่ใบได้นะครับ กดลงมา มันก็จะ ห้องน้ำมันก็จะ ดูให้หายไปนะครับ ถ้าครัวกดลงมาห้องน้ำมันจะ แคบๆลงมาแถวๆนี้แค่นี้นะครับ เหมือนกับในสเก็ตของคุณพี่เขานะ พอแคบๆตรงนี้ มันก็เลยต้องมีบันไดลงมาตรงนี้ มันต้องมีบันไดเกิดขึ้นหนึ่งตัวอยู่แล้วนะ ก็เลยเอาออกมาข้างนอก เพื่อให้ครัวมันอยู่ข้างบน เพื่อให้พื้นที่มันต่อกัน ข้างบนพื้นที่มันต่อกันนะครับ พอมันกดลงมา ถ้ากดครัวกดลงมา ห้องนอนชั้นสองตรงนี้มันก็จะไม่มีเรื่องระดับ มันจะได้อย่างเสียอย่างนะครับ ที่บอกว่าถ้าเกิดครัวกดลงมา ไอ้นี่ก็กดลงมาอยู่ระดับนี้ อ่ะก็แล้วแต่เลือกนะ แต่ว่าไอ้บันไดจะหายไปหนึ่งตัว ตัวนี้บันไดตัวนี้จะหายไปนะครับ เขาลดบันไดไปได้หนึ่งตัว ห้องนอนมันก็จะต่อกันนะ ห้องแต่งตัว ถ้าเกิดครัวกดลงมา ห้องแต่งตัวยังอยู่ได้นะ บันไดหายไป ห้องตรงนี้จะกว้างขึ้น ก็แล้วแต่เลือกนะครับ แต่ว่า ทำไปแล้วแบบเนี้ยนะ ด้านหลังนะครับ อ๋อ ถ้าครัวกดลงมาบันไดหายไปสองตัวเลยนะ ตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ย บันไดก็จะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ คือหน้าบ้าน ขึ้นชั้นสอง แล้วก็จากครัวขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับ บันไดก็จะเหลือแค่สามตัว ฐานรากลดไปอีกสองตัว นะ ห้องนอนใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดเอา ครัวลงมาข้างล่างนะครับ ซึ่งผมอะ ไปดูในรูปของโครงการครับ ผมอะใจผมที่แรกอยากเอาครัวไว้ข้างล่างนะครับ แต่ว่าเฮ้ย เอ๊ยยังไงดีวะ เอาครัวข้างล่าง ทีแรกก็เออ ถ้าครัวข้างล่าง นึกถึง เราใช้งานนะเราไม่อยากถือของขึ้นมาข้างบนนะครับห้องทานอาหารมันอยู่ชั้นหนึ่งซึ่งไอ้ข้างล่างเนี่ยถ้ามันมีห้องทานอาหารด้วยครัวมันจะเล็กลงนะ แล้วแต่ชอบนะครับ มองจากข้างหลังนะโอเคอ่านแล้วอ่ะนี้เรามาดูหน้าตัดคานที่ประมาณไว้หน่อยนะครับ มันอาจจะประมาณนี้นะเป็นคานเบอร์หนึ่งคานเบอร์สองที่เป็นคานตัวบ้านนะครับที่แบบว่า ขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบคือเป็นมิลลิเมตรนะสองร้อยคูณสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ อาจจะมีสองแบบนะแบบหนึ่งคือที่มันเป็นเหล็กสิบหก สามเส้นข้างล่างนะครับแบบที่สองนะ เหล็กยี่สิบ สองเส้นข้างล่างแล้วก็เสริมพิเศษ หนึ่งเส้นสิบหกนะครับ อ่าหนึ่งเส้นสิบหกอย่างนี้นะใช้เป็นปูนแผ่นนะปูนแผ่นกำลังสองร้อยสี่สิบนะครับเหล็กข้ออ้อย เอส ดี สี่สิบ เหล็กข้ออ้อยในท้องตลาดมีสองเกรดนะ เอส ดี สามสิบ กับ เอส ดี สี่สิบ ที่ยังขายอยู่นะก็อันนี้ลองเป็น เอส ดี สี่สิบ นะคือกำลังยิวอ่ะที่ สี่พัน กิโลกรัมต่อตารางเซนเหล็กกลมก็ธรรมดามีเกรดเดียวคือ เอส อาร์ สองสี่ นะครับอ่ะปูนแผ่นเขาจะถามว่าเอากำลังเท่าไหร่นะครับเอาสองร้อยสี่สิบต้องบอกเขาด้วยนะว่าทรงกระบอกมีทรงกระบอกกับลูกบาศก์นะครับก็บอกต้องบอกเขานะครับว่าทรงกระบอกนะคานและผนังเตี้ยๆจะดูเป็นยี่สิบ สามสิบนี้นะครับอ่าคานยื่นที่ระเบียงนะครับที่คานหลังคาอะไรอย่างนี้นะอาจจะเป็นตัวนี้ยี่สิบ สี่สิบเหมือนกันนะครับแต่เหล็กน้อยลงหน่อยนะเพราะมันเหมือนกับเป็นคานที่ว่าเอาไว้ยึดหัวเสาหรือว่าคานยื่นสั้นๆนะครับยื่นหนึ่งเมตรอะไรเงี้ยก็จะอาจจะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้ดูทำให้เป็นตัวอย่างนะเวลาเจ้าของบ้านจะได้จินตนาการถูกว่าเฮ้ยคานมันจะควรจะมากน้อยเหล็กมากน้อยอะไรแค่ไหนอย่างนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเสาก็ธรรมดานะยี่สิบคูณยี่สิบนะครับสองร้อยคูณสองร้อยมิลลิเมตรนะเหล็กสิบหก สี่เส้นนะครับแล้วก็เหล็กปลอกเป็นเหล็กหกนะครับห่างกันสิบห้าเซนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับพื้นอาจจะหนาที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรก็คือ สิบสองถึงสิบห้าเซนนะ พื้นมันแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับสิบเซนคูณสิบเซนบางทีเดินอาจจะขย่มขย่มได้นะครับอาจจะพิจารณาเป็นสิบสองเซนนะครับหรือว่าถ้าเป็นแผ่น สำเร็จก็พอได้นะแผ่นสำเร็จก็ปูได้นะครับแต่ต้องปูทางสั้นนะอย่าปูทางยาวนะเอาหาคานสั้นๆไอ้ที่หน้าบ้านที่มันพาดช่วงสามเมตรห้าสิบมาวางทางนั้นนะครับถ้าไปพาดช่วงห้าเมตรนี่ดูเป็นพวกแผ่นกลวงนะถ้าเป็นแผ่นกลวงเนี่ยมันหนาสิบเซนมีท็อปปิ้งอีกห้าเซนคือสิบห้าเซนแล้วนะอันนี้ไปดูเรื่องระดับกันดูดีนะครับพอสิบห้าเซนบันไดเปลี่ยนระดับนะครับ ไอ้ที่มันเป็นพื้นคานที่มันวางแบบรับบันไดอะไรเงี้ยนะครับต้องไปมีบ่ามีอะไรเงี้ยต้องไปดูดีๆนะ พื้นระเบียงอ่าสิบเซนถึงสิบสองเซนอ่ามาดูหลังคากันบ้างนะโอ้สไลด์เยอะเลยเดี๋ยวดูซิมอนิเตอร์มีถามอะไรไหม King Civil บริเวณคานยื่นหนึ่งเมตร หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรมันจะเกิดโมเมนต์ที่คานหลักไหมเกิดครับเกิดครับต้องไปดูเรื่อง torsion นะต้องไปดูเรื่อง torsion นะครับงั้นคานพวกนี้ถ้า torsion ไม่เยอะอ่ะก็ไปดูมันมีข้อกำหนดนะครับถ้ามันน้อยกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันบางทีมันไม่ต้องพิจารณาได้ถ้าคานฝากคานแล้วมีคานยื่นออกไปเนี้ยดู torsion ดู torsion คาน torsion ควรจะดูอ้วนๆเดี๋ยวลึกไป <laughs> แต่เขาทำมันอยู่ไหมไปดูได้เลยครับตามท้องตลาดมันก็อย่างนี้แหละมันก็อย่างนี้แหละมันอยู่ไหมมันบางทีมันอยู่แล้วแต่การ balance คานนะครับอ่ะกลับไปดูหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ที่เสาก็โอเคไปแต่ถ้าคานฝากคานมันจะเกิด torsion ต้องไปดูเรื่อง torsion แรงบิดนะครับเสริมเหล็กกลางลงไปนะครับโอเคไปต่ออ่ะดูหลังคาพวกนี้อ่ะมันมันมันดูเรียบๆง่ายๆเป็นจั่วธรรมดานะครับเป็นจันทานเป็นดั้งเฉยๆธรรมดาสบายๆนี่ใส่แบบไม่ได้ ดูเป็นตัวอย่างนะดูเป็นตัวอย่างนะไม่ได้คำนวณละเอียดนะครับดูเป็นตัวอย่างว่าเอ้ยมันหน้าตาจะเป็นอะไรแบบนี้นะครับถ้า จะไปสร้างจริงให้วิศวกรดูอีกทีนะ มันขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมันอาจจะลดได้หรือว่ามันอาจจะปรับอะไรได้นะอันนี้ก็คือใส่ให้มันเป็นดูเป็นตัวอย่างให้มันมีแมสให้มันมีรูปร่างหน้าตาขึ้นมาเฉยๆนะครับมันจะมีดั้งมีอกไก่มันก็คือทรงจั่วเนี่ยทรงนอร์ดิกเนี่ยมันคือทรงจั่วแหละครับแต่ข้างหน้าเนี่ยไปฝากอะไรกันยังไงเนี่ยไปดูอีกทีนะไม่ดูไว้ให้นะครับอันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ย ไอการทำอย่างเงี้ย มันต้องไปฝากกันยุ่งยากพอสมควรนะครับ ตรงนี้ ต้องทำยังไงยื่นออกมาไหมยื่นมาเฉยๆทำไง ไอ้ตรงนี้มีเสาไว้เนี่ย ถ้ามันมีอาจจะต้องมีเสาขึ้นมาตรงนี้ตรงนะครับ เพื่อจะรับดั้งโหดั้งตรงนี้มันก็ไปฝากกับไอ้นี่อีกนะครับหลังคาน้อยเนี่ยมันก็ไปฝากตรงนี้นะครับมันจะบิดเอานะพอบิดเอามันก็ต้องพาดอะไรเข้าไปอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องไปดูละเอียดอีกทีนะก็ใส่ให้ดูเป็นแมสแมสเฉยๆนะครับ จันทัน หรือดั้งอะไรพวกนี้นะ ผมก็ใส่ไว้ให้แบบดูเป็นตัวอย่างให้มันเกิด เป็นรูปร่างขึ้นมาเฉยๆนะครับอันนี้พวกนี้ ต้องไปดูอีกทีนะ แปลดูเป็นใหญ่หน่อยนะครับ มันพาดขนาดสามเมตรครึ่งหรือ ถ้าใช้แปลสำเร็จก็ได้นะครับที่เขาขายกันมันจะเป็นเหล็กรีดเย็นกำลังสูงนะครับที่เขาขายกันสำเร็จตามชุดของ ผลิตภัณฑ์หลังคาพวกนั้นน่ะ ต้องไปดูนะไอ้อย่างเงี้ยโครงสร้างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันยื่นออกมาอันนี้ก็ต้องพาดอะไรออกมาอย่างนี้นะครับ ไอ้นี่ต้องพาดเข้าไปอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ต้องไปดูกันอีกทีนะ กระเบื้องคอนกรีตก็ห่างไม่เกินสามสิบเซนโอ้เดี๋ยวนี้กระเบื้องคอนกรีตเขาสามารถทำได้แบนๆแล้วนะไปเห็นล่าสุดที่ไปค้นข้อมูลที่จะทำตัวนี้นะครับ มัน แบนขนาดสิบกว่าองศาก็ได้นะมันไม่ต้องสามสิบเหมือนเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ลอนมันพัฒนากันไป เต็ดแบนๆเตี้ยๆแล้วนะลองต้องไปศึกษาดูนะครับไปดูแล้วแต่ผลิตภัณฑ์เราอยากได้แบบไหนก็ต้องไปกำหนด หน้าตากันก่อนนะว่าเฮ้ย หลังคาแบนขนาดนี้มันเข้ากับตัวบ้านเราไหมเราอยากได้ไหมเราชอบไหมแบบนี้นะครับ อ่าหันดูอีกมุมนะครับอ่ะนี้ พอ มันประกอบเป็นหน้าตานะเห็นไหมมันก็คล้ายๆนะ <laughs> ก็คล้ายๆนะชอบหรือเปล่าแบบเนี้ยก็แล้วแต่ เจ้าของบ้านนะครับโอเคเดี๋ยวสับหน้าเดี๋ยวไปดูวิดีโอ สาม ดี Animation กันนิดนึง ขอช่างโรจน์เปลี่ยนหน้าจอนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็น วิดีโอ สาม ดี Animation นะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มันเป็นแค่ตัวอย่างเพื่อการศึกษานะ มันไม่สามารถไปก่อสร้างได้นะครับ ทุกอย่างที่ขึ้นรูปให้ดูคือให้มันเห็นว่าหน้าตามันจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใน YouTube นะ ใน Facebook กดถูกใจให้หน้าแฟนเพจนะครับ สามารถ inbox คำถามกันไปได้นะครับ YouTube มีฟังก์ชัน Super Thanks นะครับ สามารถที่จะสนับสนุนช่างโรจน์ได้นะครับ ที่หน้า Facebook ก็มีส่งดาว มี TikTok นะครับ หาได้เลยช่างโรจน์-ChairojBigdaddy แบบนี้นะครับ TikTok ก็มีนะ ถ้าเป็นอะไรสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ใน Shorts ก็มีนะครับ ใน Shorts ก็ส่ง Super Thanks ได้นะ แล้วก็ใน TikTok ก็ส่งของขวัญได้นะครับ หรือสปอนเซอร์สามารถติดต่อทางแฟนเพจได้นะครับ สามารถที่จะสนับสนุนช่องช่างโรจน์ได้นะ ช่างโรจน์ก็เปิดรับอยู่นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ เนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะ มันมันดูใหญ่นะครับ มันดูใหญ่แล้วก็ เล่นระดับกันแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ดูว่าเฮ้ยมันมีหลายๆระดับเนี่ย คานมันต้องมาเสามันต้องมานะครับ ถ้าจะเอาเอาถ้าจะเอาระดับให้น้อยกว่านี้ก็ทำได้ ก็แล้วแต่เจ้าของบ้านอยากได้แบบไหนนะ อย่างที่บอกคือฟังก์ชันมันอาจสามารถที่จะ กดครัวลงไปชั้นสองได้นะครับ พอครัวชั้นสองห้องน้ำก็ลงไปอยู่ เอ้ย ครัวอยู่ชั้นล่าง ห้องน้ำมันก็ตามอยู่ชั้นล่างนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างชอบไหมล่ะ ผมก็เลยดันห้องน้ำให้มาอยู่ชั้นหนึ่งแทนนะครับ พอห้องน้ำอยู่ชั้นหนึ่งครัวมันเลยต้องตามมา ถ้าเกิดครัวไม่ตามมา ครัวมันจะดูเล็กนะครับ มันก็เกิดบันไดขึ้นไป บันไดเป็นขึ้นบินลงเดินขึ้นเดินลงนะครับ คานหลังคาโอเค คานนี่เยอะมาก โอ้ เอ่อ หลายหลายสิบเมตรน่ะผมสามสิบสี่สิบเมตรนะเนี่ย คานแค่นี้นะครับ สองตัวด้านข้างก็สิบเมตรสามสิบเมตรโอ้ห้าสิบหกสิบเมตรได้นะครับ บ้านแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรเนี่ย บ้านพื้นที่ใช้สอยนะฮะ เสาตั้งสิบสี่ต้นจริงๆมันก็ลดได้นะสิบสองต้นโอเค ลดได้สิบสองต้น แต่คานนี่มันเยอะมากนะถ้าเราเล่นระดับขนาดนี้นะครับ ถ้าชอบก็จัดไปเลยนะ ผนังด้านข้างตรงนี้มันก็ ตรง ห้องนอนตรงนี้นะครับมันก็จะ สามารถปิดไปได้นะ เวลาเราเดินครัวเข้าไปเนี่ยห้องน้ำสมมติห้องน้ำอยู่ข้างหลังจินตนาการห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ เดินเข้าไปในครัวแล้วก็จะเห็น ครัวทะลุออกไปถึงบันไดใช่ไหมแล้วก็จะเห็นเป็นห้อง อะไรนะห้องนอนสองอ่ะ มันก็เจอเป็นผนังทึบๆนะครับ โอเค หมดแล้ว ดูราคากันนิดนึงนี่ประมาณมาให้นะ คือ จาก ลับๆจับๆเลยนะครับคือคิดแต่ค่าโครงสร้างมานะ จะทาสีอะไรจะไปตอบแล้วกล่องหน้าต่างอะไรยังไงเดินไฟอะไรช่างโรจน์ไม่ได้คิดมาให้นะแล้วแต่ที่จะ คือช่างโรจน์ไม่ได้ใส่ไปแล้วก็ช่างโรจน์ประมาณมันไม่ได้ด้วยนะคิดได้แต่พวกเนี้ยนะครับอย่างที่เห็นในรายการนะคือว่า โครงสร้างเสาคานในขนาดไหนพื้นขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นแค่ราคาโครงสร้างนะครับ เนี่ยราคามันอยู่ เจ็ดแสนกว่าบาทแล้วนะ อันนี้คือคิดหยาบๆนะเจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนหกเลยนะ ค่าโครงสร้างเฉยๆนะครับมันก็ประมาณบ้านสองชั้นแหละ ประมาณบ้านสองชั้นแหละค่าโครงสร้างอยู่เกือบๆ หกพัน นะครับ ห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ บาทต่อตารางเมตรนะพื้นที่ใช้สอยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตารางเมตรนะครับ พื้นที่ขนาดนี้ ขออนุญาตโดยท่านเจ้าของบ้านเป็นผู้คุมงานได้นะครับไม่ต้องมีวิศวกรนะ สถาปนิกควรจะไปหานะวิศวกรควรไปหาไหมผมก็ว่าควรไปต้องควรต้องควรไปหานะ มันมีคานที่มัน อ๋อใช่มันต้องไปหานะเพราะมันมีคานยาวนะครับควรจะไปหาวิศวกรนะแต่ว่า เอาวิศวกรคุมงานไม่ต้องมีนะครับเราผู้ท่านเจ้าของบ้านสามารถที่จะคุมงานเองได้นะครับ แล้วก็เอ่อมีอะไรอีก ค่าโครงสร้างประมาณนี้ ค่ากว่าจะจบงานบวกค่าสถาปัตย์คูณไปสักประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นะครับ ของตัวนี้นะครับคิดสัก หกพัน นะ หกพัน คูณ หนึ่งจุดสอง นะครับแล้วคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ ก็จะจบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ล้านหก <laughs> อ่ะคูณ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะเอา หกพัน นะครับ จากค่าโครงสร้างนะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งสองแปด นะครับบวก หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ประมาณล้านเก้า จบปะวะ ถ้ามันต้องตกแต่งขนาดนี้นะครับ ก็พอสมควรนะถ้าล้านเก้านะครับตีสักสองล้านนะ ทั้งทั้งโครงสร้างทั้งสถาปัตย์นะครับ ตกแต่งเรียบร้อยนะอย่างนี้นะ เอ่อแสนล้านนะครับ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ หมื่นห้า หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อตารางเมตร ก็โอเคสมเหตุสมผลนะครับ งานโครงสร้างขนาดนี้นะ คานเล่นระดับขนาดนี้นะครับ แพงมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่า มันควรจะไปอีท่าไหนนะ ถ้ามีคำถามก็ส่งคำถามย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะ จบสองคลิปนี้ มันสองตอนจบแล้วนะครับ ทรงออกแบบบ้านนอร์ดิกนะครับ เดี๋ยวก็ รอให้เขาประมวลผลนิดนึง เดี๋ยวก็จะ อาจจะไปทำ index ไว้ให้นะครับ สามารถมาดูย้อนหลังก็ คลิกเลื่อนที่ index ได้นะ แล้วก็ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ